ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ราชันสู่ขอเทียนี่จากปืน ห้าสิบ ล้านปอนด์ เรอัลมาดริดพร้อมเสนอเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้อาร์เซนอลเพื่อแลกตัวกับคีแรน เทียร์นี่ตามรายงานจากซันเดย์ไทม์ แบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์กลายมาเป็นที่สนใจของคาร์โล อันเชลติเทรนเนอร์เรอัลมาดริดโดยในรายงานเผยว่าอันเช่จับจ้องผลงานของเทียนี่มาตั้งแต่สมัยคุมทีมนาโปลีและพยายามดึงตัวจากเซลติกแต่พลาดโอกาสไป กระนั้นซันเดย์ไทม์ระบุว่าอันเชลติยังคงสนใจในตัวเทียนี่และตอนนี้พร้อมส่งเรื่องไปให้บอร์ดบริหารราชันชุดขาวดำเนินการซื้อตัวมาใช้งาน นอกจากนั้นคูนี่กาลาฟาสหัวหน้าแมวมองเรอัลมาดริดที่ถูกส่งตัวไปดูผลงานบูกาโย่ ซาก้ากลับประทับใจฟอร์มการเล่นของเทียนี่มากกว่าและเชื่อว่าแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีมีโอกาสก้าวไปเป็นนักเตะชั้นนำของยุโรป ในรายงานเสริมว่าปืนใหญ่อาจจะไม่ปิดโอกาสปล่อยเทียนี่ออกไปหากได้ในราคาที่เหมาะสมและตามที่ซันเดย์ไทม์ระบุราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ของเรอัลมาดริดอาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้ทีมดังจากลอนดอนยอมเจรจา ปืนหันขวับทอฟฟี่พร้อมลดราคา ดี ซี แอล น้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ เอเวอร์ตันพร้อมที่จะขายกองหน้าอย่างโดมินิค คาลเวิร์ท-เลวินในตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีอาร์เซนอลและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจ เดอะซันรายงานว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินอาจจะยอมรับเงินค่าตัวน้อยกว่าที่เคยตั้งเอาไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ในการปล่อยตัวกองหน้าทีมชาติอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้ คาลเวิร์ต-เลวินออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยผลงานยิงทั้งสามนัดแรกที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกจากนั้นเขาโชคร้ายบาดเจ็บพักยาว แข่งวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาลงสนามได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่สามารถยิงประตูได้เลย แปด นัดติด อาร์เซนอลต้องการเสริมกองหน้าในซัมเมอร์นี้และก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวกับคาลเวิร์ต-เลวินอยู่เรื่อยๆ เวสต์แฮมก็เช่นเดียวกันพวกเขาเคยทาบทามคว้าตัวคาลเวิร์ต-เลวินในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่พร้อมจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามซัมเมอร์นี้พวกเขาน่าจะกลับมาดีลอีกรอบหลังจากเอเวอร์ตันพร้อมลดราคา โทนี่ คาสคาริโนอดีตกองหน้าของเชลซีมองว่ามาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีพอที่จะเป็นดาวยิงให้กับอาร์เซนอลสตาร์ชาวอังกฤษตกเป็นข่าวย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังจากการที่หลุดเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งจากผลงานที่ย่ำแย่ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ในขณะที่ปืนใหญ่มีข่าวว่าจับตาดูสถานการณ์อยู่แต่คาสคาริโนมองว่าแรชฟอร์ดยังไม่ดีพอกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าในรั้วเอมิเรตส์สเตเดียม กับการเป็นกองหน้าโดยธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอดและผมทำได้ดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นดังนั้นมาคัสจะเก่งขึ้นเพราะไม่มีเหตุผลว่าทำไมใครสักคนจะไม่ดีขึ้นคุณจะต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆคาสคาริโนกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ต คุณต้องเด็ดขาดเพราะถ้าคุณย้ายไปเล่นกับสโมสรอย่างอาร์เซนอลพวกเขามองหาความก้าวหน้าและเป็นทีมแชมเปี้ยนลีกดังนั้นเขาต้องดุดันตรงหน้าประตู ผมพูดติดตลกและบางครั้งก็เรียกลากาแซตว่าจบสกอร์แย่ซึ่งมันก็รุนแรงไปหน่อยเพราะผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีแต่เขาไม่ดีพอสำหรับอาร์เซนอล พวกเขาต้องการสิ่งนั้นสำหรับเขาในการจบสกอร์ให้ทีมและผมไม่คิดว่ามาคัสจะพร้อมกับการทำแบบนั้นที่อาร์เซนอล รายงานจากอิตาลีระบุว่าโรม่าเตรียมที่จะกลับไปไล่ล่าคว้าตัวกรานิต ชาก้าจากอาร์เซนอลอีกครั้งในหลังจบฤดูกาลนี้ซัมเมอร์ปีที่แล้วกุนซือโรม่าอย่างโชเซ่ มูรินโญ่ต้องการคว้ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมทีม แต่ไม่สามารถเจรจาค่าตัวกับทีมปืนใหญ่ได้ แม้ตัวนักเตะเองก็อยากจะย้าย ช่วงเวลานั้นมีข่าวว่าอาร์เซนอลต้องการ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ขณะที่ทีมดังกรุงโรมต้องจ่ายเพียง สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามล่าสุดลากาเซตาเดโลสปอร์ตรายงานว่าซัมเมอร์นี้โรม่าจะกลับไปดีลอีกรอบ มูรินโญ่ชื่นชอบความสามารถของแข้งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และฟอร์มของเขาในฤดูกาลนี้ก็ยิ่งทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสต้องการดึงไปร่วมงานกันมากขึ้น เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอาร์เซนอลเพิ่งใช้เงื่อนไขขยายสัญญาทำให้ชาก้าจะอยู่กับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ปัญหาของโรม่าอาจจะยังเป็นเรื่องค่าตัว โดยตอนนี้รายงานระบุว่าอาร์เซนอลไม่มีความคิดที่จะลดราคาให้อยู่แล้ว เอนลี่เมลานายเตรียมย้ายกลับไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า หลังจากโรม่าไม่ต้องการซื้อขาดและอาร์เซนอลก็พร้อมขาย ฤดูกาลนี้แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกให้อาร์เซนอลแค่ สอง นัด ก่อนที่ตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา โรม่าจะยืมเข้าไปใช้งาน หก เดือนด้วยเงินราว ห้าแสน ยูโร ช่วงแรกแข้งชาวอังกฤษได้ออกสตาร์ทในเซเรียอา ห้า นัดให้กับทีมของกุนซือโชเซ่ มูรินโญ่ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นตัวสำรองไม่ได้ลงสนามมา สี่ นัดติด ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทีมดังกรุงโรมไม่คิดที่จะซื้อเมลานายไปร่วมทีมแบบถาวร มินเรอร์ระบุว่าเมลานายจะกลับอังกฤษและเตรียมหาสโมสรใหม่ในพรีเมียร์ลีกเพื่อลงเล่นในฤดูกาลหน้า เนื่องจากอาร์เซนอลพร้อมขายออกจากทีมก่อนที่สัญญาของนักเตะจะหมดในปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วอาร์เซนอลปฏิเสธค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ที่เอเวอร์ตันยื่นข้อเสนอไป ทำให้เมลานายไม่พอใจ อย่างไรก็ตามคาดว่าซัมเมอร์นี้ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะกลับมาลองอีกครั้ง ดาวเตะสารพัดประโยชน์ลงเล่นให้อาร์เซนอลไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง นัดทุกรายการ ผลงานยิง สาม จ่าย แปด เชสฟาเบกาสมองถึงฟุตบอลสมัยใหม่ใช้พละกำลังมากกว่าความคิดสร้างสรรค์ และกำลังจะกลายเป็นเกมของหุ่นยนต์ไปโดยปริยาย เชสฟาเบกาสอดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอลของโมนาโกแสดงความคิดเห็นถึงฟุตบอลในปัจจุบันว่ากลายเป็นเกมที่ใช้พละกำลังมากกว่าความคิดสร้างสรรค์ จนกำลังจะเป็นเกมหุ่นยนต์ไปโดยปริยาย จากการเปิดเผยกับมาก้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฟุตบอลเปลี่ยนไปมาก การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สี่หรือห้า ปีที่แล้ว และตอนนี้ค่อนข้างชัดเจน ผมมีผู้จัดการทีมหลายคนและไม่ได้เกิดขึ้นแค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น มันเกิดขึ้นกับ สี่หรือห้าคน สิ่งนี้อยู่ที่นี่เพื่อยืนหยัดต่อไป มันเป็นวิธีการที่อ้างอิงระบบอัตโนมัติหลายอย่าง โดยทั่วไปแล้วผู้จัดการทีมจะบอกคุณว่าคุณต้องส่งบอลไปที่ใดในทุกช่วงเวลา นักเตะจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอน มันกำลังกลายเป็นเกมหุ่นยนต์ สำหรับฟาเบกาส เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เติบโตมาจากการเล่นแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการควบคุมบอล แต่อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนมองว่าเกมฟุตบอลกำลังถูกด้านกายภาพครอบงำมากเกินไป จากนั้นก็มีเกมของ จี พี เอส ผู้จัดการทีมหลายคนหมกมุ่นอยู่กับตัวเลข หากคุณไม่มีตัวเลขเหล่านั้น แสดงว่าคุณไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเล่น หากคุณพักคุณต้องทำตัวเลขเหล่านั้นเพื่อรักษาระดับของคุณ บางครั้งผมค่อนข้างหัวโบราณในแง่นั้น ผมเคยมีประสบการณ์ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในอาชีพของผม ซึ่งผมสามารถจัดการได้โดยไม่ต้องฝึกซ้อม มีหลายฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมทั้งร่างกายและจิตใจ ตอนนี้มันดูเหมือนว่าถ้าคุณไม่ฝึกซ้อม คุณไม่สามารถเก่งได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์ ตัวเลขและ จี พี เอส ฟาเบกัสกล่าว คอลลิมอร์ชี้แมนยูและสเปอร์ ชิงท็อปโฟร์ อาร์เซนอลวืด สแตนคอลลิมอร์อดีตกองหน้าทีมลิเวอร์พูลแสดงทัศนะขวางโลก โดยมั่นใจว่าแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์คือสองทีมที่ลุ้นอันดับท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีก ขณะที่อาร์เซนอลจะเหี่ยวปลายจนหล่นจากอันดับสี่ แถมท้าเดิมพันด้วยหากสุดท้ายแล้วเดอะกันเนอร์พิสูจน์ให้เห็นว่าตนคิดผิด จากสถานการณ์ปัจจุบันทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ารั้งอันดับสี่ของตาราง โดยลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดน้อยกว่าสเปอร์และแมนยูไนเต็ดทีมอันดับห้าและหก หนึ่งนัด แต่มีแต้มมากกว่าทั้งสองทีม สาม และ สี่ แต้มตามลำดับ ด้วยเหตุนี้ล้านภูมิผู้ดีทั้งหลายจึงกำหนดอัตราต่อรองให้อาร์เซนอลรั้งเต็งจ่าที่คว้าอันดับสี่หลังจบซีซั่น แต่มีกูรูบางรายเชื่อว่าทีมปืนใหญ่จะพลาดท่าในโค้งสุดท้าย เนื่องจากเหลือโปรแกรมที่ยากกว่าผีแดงและไก่เดือทอง กระทั่งล่าสุดคอลเลมอร์ซึ่งติดทีมชาติอังกฤษ สาม นัด และเคยค้าแข่งกับหลายสโมสรทั้งคริสตัลพาเลซ ฟอเรสต์ แอสตันวิลล่า และเลสเตอร์ ป่าวประกาศด้วยความมั่นใจสุดขีดว่าแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์คือสองทีมที่มีลุ้นคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า ไม่ใช่อาร์เซนอลอย่างแน่นอน เท่านั้นไม่พออดีตสตาร์ดังซึ่งปัจจุบันมีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ได้ยืนยันผ่านสื่อโซเชียลเดว่า หากเขาคิดผิดก็ยินดีถ่ายรูปตัวเองขณะสวมเสื้อทีมปืนใหญ่ โดยมีชื่ออาร์เตต้าปักเอาไว้ด้านหลังด้วย อาร์เซนอลอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ นักเตะหนุ่มของพวกเขากำลังคึก และพวกเขาเล่นได้อย่างมีคุณภาพ พวกเขามีเกมรุกที่ดี คอลลิมอร์ระบุ แต่พวกเขายังต้องเล่นกับทีมชั้นดี และต้องดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะเจอกับสเปอร์และแมนยูไนเต็ดเพื่อคว้าอันดับสี่ลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีก และทั้งสองทีมแฮปปี้ที่อาร์เซนอลกำลังถูกหลายคนพูดถึง ผมขอเลือกยูไนเต็ดหรือไม่ก็สเปอร์ ว่าจะแซงพวกเขาคว้าอันดับสี่ได้ และหากอาร์เซนอลพิสูจน์ให้เห็นว่าผมคิดผิด ผมก็ยินดีสวมเสื้ออาร์เซนอล โดยมีหมายเลขแปดและอาร์เตต้าปักเอาไว้ข้างหลัง พร้อมทั้งโพสต์ลงในวันเปิดซีซั่น มาเลยอาร์เซนอลมาวัดกัน สำหรับทีมปืนใหญ่ซึ่งไม่ได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกมาตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด กระโดดขึ้นสู่อันดับสี่จากการกำชัย หก จาก เจ็ด นัดหลัง แพ้ลิเวอร์พูลคารัง สองต่อศูนย์ นัดเดียว ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกหลีกทางให้ทีมชาติ ด้านคอลลิมอร์ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ของเดอะมิเรอร์มักวิจารณ์ผลงานของอาร์เซนอลหลายหนว่าขาดบุคลิกภาพที่ทีมใหญ่พึงมีต่อการประสบความสำเร็จ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ